ปาโท นู่นดูข้างบนท่านผู้ชมปาโท เห็นไหม ไม่มีพลาดผมบอกแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้เป็นไงท่านผู้ชม อุ้ยแล้วตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะ ก็วันนี้เรามาดูลอบดักปูด้วยกันนะมาวานนี้ช่วงลงนี่ผมมาลงแล้วทีนี้ว่า ฝนมันจะตกฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนช่วงลงให้รับชมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าเลยว่าจะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ก็เปลี่ยน เปลี่ยนหมายใหม่นะฮะก็ยังไม่แน่ใจนะผมว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าแต่ก็ผมว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ถ้าเรามีปูนี่มันก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะอ่าจัดไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่ามันจะมีกันสักกี่ตัวจะได้กันสักกี่โลนะผม <laughs> จัดไปจัดไปโอเคเดี๋ยวผม ขอขับรถไปถึงแล้วเดี๋ยวเราไป ดูด้วยกันเลยครับผมเฮีย โอ้ไปท่านผู้ชม ยังไม่ทันไรเลยพอเดินมาถึงนาโอ้โห แดดออก <laughs> แดดออกแป๊บเดียวเดี๋ยวฝนตกอีกโอ้โหหน้าโมโหจริง <laughs> สุดยอดเลยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้จะตกเลยเอาว่ามันจะบอกว่าไม่ไม่ตกมันก็ตกน้อยเกินนะปีนี้ผมเอาไปเราดูลอบดักปูกันเลยเป็นยังไงหลังนี้ เนี่ย ยังไงเนาะ มีไหมล่ะไหนฮึบ มีไหมมีไหม นี่ครับ นี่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 มีอยู่อ้าวนี่ครับผมโอ้ยตัว บิ๊กเป้งเลยอ่ะโอ้แต่ละตัวท่านผู้ชม แจ๋วแจ๋วเลยอ่ะนี่ฮะ ไปไปต่อต่อเฮ้ย ตัวไซส์บิ๊กๆอย่างนี้ก็ดีดีนะฮะไม่กี่ตัวละโลแล้วผมไปไป ทางนี้มีหนึ่งหลังนะ ฮึบเออ โอ้ ฮึบอืมหลังนี้หลังนี้เป็นไงท่านผู้ชม มีตัวมีตัวอยู่ข้างนอกด้วยท่านผู้ชมยังไม่เข้ายังไม่เข้าอ้าวเดี๋ยวจับก่อนจับก่อนจับก่อนแม่หาทางเข้าไม่เจอได้ไง อ้าวนี่ฮะนี่ฮะนี่ไปไหนแน่แน่ไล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 ่แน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 ่ มา นี่เข้าไปเข้าไปเลย แน่แน่ แน่ ฮึ่นฮึ่น ฮึ่นเรียบร้อยเข้าไปแล้วดูสิ มีกี่ตัวเนี่ย อุ้ยอันนี้โอ้หลายตัวนี่ท่านผู้ชมตัวไม่โตเนี่ย ฮัลโหล ตัวไม่โต ใช้ได้อยู่ แม่ นี่แหละครับโอ้โหเจ๋วเจ๋วนี่ ยังไง เจ๋วไหมอ่ะเจ๋วไหม นี่ครับโอ้ ไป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 ต่อต่อต่อ ฝั่งนี้มีสองหลังนะมีตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ตรงนี้หลังหนึ่งนี่เดี๋ยวดูนี่ก่อน ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีปูนะผมเลยเอามาใส่ ลองดู ว่าผมเคยเห็นว่ารูปูมันเยอะนะแถวนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ดักจมไหมเนี่ยเป็นไง ปาโท นู่นดูข้างบนท่านผู้ชมปาโท เห็นไหม ไม่มีพลาดผมบอกแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้เป็นไงท่านผู้ชม โอ้ยแล้วตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย โอ้ คุณเนี่ยใครบอกว่าปูไม่หนักหนักนะผมเนี่ยนิ้วชาเลยอ่ะเนี่ย ดู ตัวใหญ่ๆอ่ะตัวตั้งขีดๆเนี่ยท่านผู้ชมลองดูเถอะไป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 ต่อต่อต่อดูนู้นต่อ นู้นอีกหลังนะฮะตรงช่องน้ำผมบอกแล้วตรงเนี้ยปูใหญ่ๆนั่นเลยเนี่ย อ๋อ ไปไป เดี๋ยวดูเลยนะฮะเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆฮะ พาดูเลย เนี่ยตรงเนี้ยหลังนึงเนี่ย หลังนี้เป็นไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูดิ มีตัวไหมอะ ตัวไหม มีน้ำมีไอ้นี่เหรอ ปุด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 อยู่นะ ปุดปุดปุดมีตัวไหมลองดูสิ ปุดมีตัวไหมนู่นไงนู่นไงนู่นไงมีอยู่หูนั่นน่ะ ใหญ่ๆทั้งนั้นโอ้โหนี่นี่ นี่ เนี่ยตัวเขียวปึ๊ดเลยใหญ่ๆบึกบิ๊กเลย สี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยใครบอกว่ามันไม่หนักหนักนะครับผมปูอ่ะ หนักกระดอง <laughs> ไปไปไปเหลืออีกหลังนึง โอ้นี่ท่านผู้ชมสี่หลังนี่หนักตึกเลยไปดูอีกหลังนึงหลังนึงอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ ดูดิ ข้างไหนข้างไหน ใส่ไปแถวนี้เนี่ยข้างในข้างใน ลองดูดิเป็นไง มีตัวไหมล่ะตรงนี้ลองดูลองดูเผื่อฟุกนะฮะ เผื่อฟุกมีตัวแต่ผมเทียนเห็นฮะผมเห็นแล้วตัวละ แน่ๆ ไอ้ใต้ล่างล่างไหน ลองขอลองดูหน่อย มีกี่ตัว มีกี่ตัวครับมีกี่ตัวครับ โอ้หลังนี้มีตัวเดียวแต่ตัวใหญ่นี่ท่านผู้ชม โอ้โหนั่นนะ ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่ดีจริงฮะ นั่นนะ ไปไปไป ครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองชั่งปูกันดูว่าจะได้ประมาณสักกิโลอันนี้ได้ผมกะไว้ประมาณสัก น่าจะเกือบเกือบสองโลอ่ะวันนี้ได้ตัวมาเยอะมาให้ลองกันเลย มาเรียบร้อย แล้วลองชั่งกันดูท่านผู้ชม นี่ฮะ ดูที่มันจะได้เท่าไหร่ นี่ฮะ โลครึ่งพอดีเลยท่านผู้ชม ก็หักอันนี้ไปประมาณสัก อันนี้ประมาณสามขีดนะเมื่อกี้ผมชั่งแล้วผมก็เหลืออยู่โลสองนะผมเนี่ย นี่วันนี้ได้ไม่เยอะผมนี่ ยอดเลยท่านผู้ชม ปูนาแท้ๆนะนี่เนี่ย ตัวใหญ่ๆครับผม อ่ะอันนี้ฮะก็ ก็ถ้าใครสนใจผมเนี่ยลอบดักปูผมก็สามารถสั่งมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมเนี่ยก็ มีพร้อม ส่งครับผมเนี่ยฮะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะฮะเนี่ยสำหรับดักปูโดยเฉพาะนะครับผม อ่ะโอเคผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม